ครับท่านก็นั่งแบ่งๆกันไปได้นะครับจะมีองค์ประกอบเท่าที่ทราบก็คือจาก เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบในเรื่องพลังงานนะครับแล้วก็มีคสช.เข้ามาร่วมด้วยแล้วก็มีสื่อสารมวลชนและในขณะเดียวกันก็มีพี่น้องที่ทุกภาคส่วนที่เคลื่อนไหวนะครับมีความเป็นห่วงเป็นใยเรื่องพลังงานวันนี้นะครับเราจะทำความจริงในเรื่องพลังงานให้ปรากฏให้ขึ้นณเวทีแห่งนี้ให้จบได้ซึ่งเป็นหัวใจขององค์หลวงปู่พุทธอิสระนะครับตลอดเวลาเราพูดกันฝ่ายเดียวมาตลอดวันนี้นะครับเป็นโอกาสที่ดีต้องกราบขอบพระคุณหลวงปู่และก็สถาบันปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยนะครับที่ได้ให้ความร่วมมือนะครับในยุคที่เราจะเดินหน้าประเทศไทยไปในทิศทางที่ดีและถูกต้องขอขอบคุณขอขอบคุณทุกท่านนะครับและคิดว่าการเสวนาวันนี้จะได้ประโยชน์อย่างมากมายโดยเฉพาะกับประเทศชาติและประชาชนนะครับอย่างที่องค์หลวงปู่พูดเราจะมีกติกานะครับหรือข้อบังคับในการประชุมต้องขอรบกวนทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายถามและฝ่ายตอบนะครับประเด็นที่สำคัญครับถามตอบตรงประเด็นนะครับจะไม่เป็นไปในเชิงอธิบายนะครับไม่งั้นจะเสียเวลานะครับเราจะถามด้วยเหตุด้วยผลนะครับสิ่งที่เราจะไม่ใช้กันก็คือในเรื่องของอารมณ์นะครับเพราะมีสื่อสารมวลชนแล้วก็มีเยาวชนและมีคนจำนวนมากนะครับตอนนี้มีทีวีหลายช่องนะครับกำลังถ่ายทอดเราจะเป็นรูปแบบที่ดีนะครับเป็นรูปอย่างที่ดีให้กับประชาชนที่กำลังมองอยู่ว่าการเสวนาของเราครั้งนี้จะเสวนาด้วยความรู้ด้วยปัญญาด้วยความห่วงใยต่อประเทศชาติอย่างแท้จริงนะครับเราจะให้ความร่วมมือตามกติกาที่ตกลงกันไว้ท่านใดมีข้อสงสัยในเบื้องแรกนะครับกติกาถ้าท่านมีข้อสงสัยนะครับสามารถสอบถามได้เพื่อในระหว่างที่เราเสวนาจะไม่ได้ผิดในข้อบังคับหรือกติกาที่เราวางไว้นะครับผมขอทบทวนอีกครั้งนะครับในช่วงแรกนะครับท่านใดที่จะลงชื่อถามในช่วงแรกขอเชิญท่านนะครับลงชื่อตรงด้านซ้ายมือของผมได้นะครับแจ้งความประสงค์ลงชื่อพร้อมกับคำถามนะครับส่วนในท่านใดที่ไม่ได้ลงท่านจะสามารถถามได้ในช่วงที่สองนะครับและในช่วงที่สามนะครับจะเป็นการพูดถึงชี้นำทิศทางพลังงานซึ่งองค์หลวงปู่อยากให้พี่น้องทุกภาคส่วนนะครับช่วงนั้นท่านจะถามตอบเสวนาอะไรได้ค่อนข้างที่อย่างเต็มที่นะครับเพื่อเปิดโอกาสให้หลายท่านที่ไม่ได้ถามไม่ได้ตอบในช่วงแรกช่วงที่สองนั้นมีโอกาสที่จะถามในช่วงที่สามครับนี่คือกติกาเบื้องต้นอันที่องค์หลวงปู่ในขณะนี้ครับก็มีเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบในทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นคสช.เองแล้วก็จากปตท.นะครับมีพี่น้องจากปตท.เจ้าหน้าที่จากกรมพลังงานและก็ส่วนที่มีความรับผิดชอบมากมายได้มาอย่างพร้อมเพรียงกันต้องขออภัยครับหากที่นั่งของเรานั้นไม่เพียงพอวันนี้นะครับถือว่าเป็นการทำเพื่อชาติถ้าหิวนะครับวันนี้องค์หลวงปู่ตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ฉันเพล นะท่านฉันมื้อเดียวแสดงว่าวันนี้หลวงปู่อาจจะไม่ฉันทั้งมื้อเลยก็ได้นะไม่แน่ใจว่าท่านฉันเช้ามาหรือยังเพราะบอกที่วัดอ้อน้อยงั้นพวกเราสู้ไหมครับที่จะไม่ยอมกินข้าวเที่ยง